อันนี้รถโกคาร์ท แก๊งโกคาร์ทญี่ปุ่นนี่ แก๊งโกคาร์ท สวยอยู่นะรถเขาอะ
ป้าบอกเขาไม่ได้ก๊อปจีโน่เลยเขาสั่งทำจากจีนแต่ว่าส่งเฉพาะ
อันนี้เดินมา
ประเทศไทยเขา
ห้าแยก
อย่างเงี้ย
ชิบูยะ ว่าจะไปเดินห้างนี้ไม่เหรอเนี่ย
เขาไม่ได้ก๊อป
อ๋อเจอแล้วเก่ารัก
เขา
แต่ที่นี้ไม่มีร้านทองนะครับ เขาไม่ฮิตใส่ทองเดี๋ยวไปถ่ายรูปปั้นหมาก่อนใช่ไหม
เขาแจ้งความจับได้
เราจะไปถ่ายรูปปั้นหมากันก่อน เก่ารักนี่เก่ารัก
แต่บางอย่างเนี้ยที่ว่าโนมมันมันเป็นของจีนแต่ว่า
อ้าว แม่ค้าไปไหนอะ
แต่ว่าถ้า
ฮะ
ถ้าเราดูหน้าตามาแล้วโอเคประเทศไทยไม่ค่อย
แม่ค้าไปไหนนะ
เราไม่กล้าที่จะซื้อ
อันนี้ขายเป็นห้าร้อยกรัม เฮ้ย
ไงแม่ค้า
ร้อยยี่อ้าวแม่ค้าอยู่ไหนอะ อ๋อโทรศัพท์ ว่าไปแอบทำอะไร
ร้อยร้อยยี่สิบห้ากรัมห้าร้อยเยน
เอาหนึ่งพันเยนอะ
เอานี่แหละเอายี่สิบห้ากรัมกินไปก่อนเพราะว่าหนูก็ไม่ชอบ
เหรอ ชิมดูอ่ะว่าอร่อยหรือเปล่า เอ๊ะแล้วหมาอยู่ตรงไหนนะหมา เอา นี่ จะดูว่าได้เยอะไหมครับ แต่เขาก็ลูกใหญ่ๆอยู่นะ อ๋อแถม โอ้แถมแถมนี่แถม ใจดี อ้าวตังจ่ายดิครับ
พี่จ่ายดิ
เอาเหรอ แป๊บหนึ่งครับ